สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป่องป่ายสุดสุดคุณค่ะมากินเขาวกันมาหนีกินเขาง่ายๆพายเพียงน้องกินบกนองใหม่ค่ะเห็นบ่กระ็มีแหนมเนือ้อมากินเขาวกันพี่น้องหิวเข้าแล้วหิวเข้าแล้วค่ะแหนมเนื้อพี่น้องเลิกเลียนมากบ<ม>กนองใหม่ มาเด้อมาเด mm ้อได้ยังกินขับพนอยอ่ะโดนเราไม่ได้เห็ดมกน้ำใหม่กินพี่น้องมกไงไงมกถิมไหเม่ว่านนี่พี่น้องแล้วก็มาอุ้นกิน นเนมกใส่หมูกินข้าวแล้ว,ลวเราเ็นะพายเหตุการบ้านนางอ้างหนังสือพี่น้องเมื่อไหนเรียนบูหูเรืองไหมความจำบ่ดี

พี่น้องจะตอบคอมเมนต์พพี่พน้องเดินเลือดคอมเมนต์ก่อน,นลืมพี่น้อง <c ười> <c ười> น้องลืมคอมเมนต์ <c ười> แล้วเขียนมมว่า,ายอยังนี้แหละอ๋อล้วถามว่าการได้พาสปอร์ตนอ์เวเนียจะต้องสอบน้ำบ่อสอบด้วยค่ะก็คือว่า สมมติว่าเขาแต่งงานจะแต่งงานจากไทยมากหรือว่ามันขึ้นมาแต่งงานอยู่นี่เนาะคะ่ะจะมาได้เป็นอ่าแน่ๆแ,แล้วพ่อพ่อเขามาพุ๊บพ่าได้บดัตรบัตรสีชมพู้ก็เหมือนบัตรประชาชนบัตรตั้งดาวนะ่ะพี่น้องเขาได้โตนั้นมากก็บ่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนคนของประชาชนเขาแล้วนะคเึ่งครงอยู่พี่น้องยังเป็นแบบว่าตั้งแต่ไหนานางบอกมาถือก็คือเขาสาม,มารถได ไดเรียนไดเรียนภาษาแต่ไดเรียนภาษาเนี่จะต้องแต่งงานกับคนโนเว่แล้วเนาะค่ะเนาะส่วนส่วนที่คนมาอยู่แบบซัมบูมามาอยู่แบบอ่าแต่งบอแบบแต่งงานมีสิทธิ์เรียนบออันนี้นางบาลูเนาะค่ะเนาะบาลูแต่เขาสามารถเทำงานได้แต่พอเขาอยู่ไดประมาณหาปีขึ้นไปหรือว่าบางเขตนะบางเขตบางคนก็อยู่แค่สามปีครึง่งแต่ว่าเขาไดเรียนภาษาสอบภาษาไดแล้วสอบสังคมของโนเว่ไดแล้วนะั่นเเขาก็ สามารถเซิร์ชเอาพาสปอร์ตโนวเว์ได้คือกันเป็นบางเคตแต่เท่าที่หนูหูมากก็คือ,อยูหาปีคบหาปีแล้วก็เรียนภาษาเรียนภาษาเสร็จปุ๊บสอบเรียนภาษาโนวเว์มันจะมีซีระดับพี่น้องเอหนึ่งเอหนึ่งเอสองบีหนึ่งบีสองแต่ละระดับแต่ว่าการที่เขาจะได้พาสปอร์ตโนวเว์เขาต้องเรียนแล้วก็สอบเอสองให้ได้ให้ผ่านเนาะค่ะเนาะก็สามารถ ขอพาสปอร์ตนอร์วเวย์ได้เนาะคะ่ะอันนี้เท่าทีนั่งดูมาเดอร์พี่น้องเดอร์บอมเนวาเขาแต่งงานกับคนประเทศเขาแล้วเขาจะเป็นคนประเทศเขาด้วยบอมเบนนะมันมันมังงนอะง่ายเนาะคะ่ะเนาะเขาต้องเรียนภาษาของเขา,าให้ได้ สอบสังคมภาษาของเขาให้ได้นะคะ่อ,อะใครหอมพัคซี่เล่าค่ะลูกโดดแซ่บน้อง มื้อนี้อ่ะนั่งรถกลับกับลูกสาวพ่อใหญ่แล้วขับรถนุ่มๆพี่น้องพิดกันกับพ่อใหญ่เลยพิดก,กับพ่อเขาเลยาหนา้าปดหลังแงซ้ายแงขวา อร่อเด้ายความไม่อร่อลูกชายเราเป็นคนใจยเย็นใจยเย็นพี่น้องใจยเย็นเป็นคนอารมณ์ดีมีหลูกซี่คนรูลแล้วกันหากักนะฮักเป็นตาฮัก อันเหนบ้านะหืตกแรงมากประเทศน้อเว์ ากาศดีครับพี่น้องแดดซองไหนนะส,สีโมงหาโม,มงหกโม,มงทุมง่มหนึ่งเอาแล้วมีแดด นุ่มไม่ค่มากกินขา้าวสวยค่ะข้าวแข็งน้ำนะบ่เป็นข้าวหอมข้าวเหนียวบ่ค่อยปันใดนั่งอาลูกโดดก่อนพี่น้องลูกโดดแซ่บไปม,มกน้องใหม่ต้องใส่ลูกโดดน้ำดำลูกโดดแซ่บเดียวกินก้นเดียวเฮ็ดเฮ็ดเทื่อหนึ่งกับเฮ็ดเทียหนึ่งกับกินได้่สองเทียสามเทืียพี่น้อง นุมัากกินห่อมกห้อมกห่อหมกน้องไม่ห่อมกปลาดุกห,กห่อหมกหัวปีห้อมกไก่เห็นพี่น้องมาก,กินก็ขขาวสวยเลยข้าเหนียวบ่ค่อยทำไรอี๋อีง,องที่เป็นมกมกนี่มากมากแหนมเนือ้อแหนมเนื้อกับเปรี้ยวยไว้เข้อมขาวหวอน แซ่บพี่น้องลูกโดดค่ะบางบางที่ก็บางคนก็บโมกน้องใหม่ใส่พริกแก,พกงพี่น้องกระเสบอีริกแบบหนึง่ง <c oughs> อาทีน,นี่เสียงบ่้ใหญ่อาที่นี่นางบบเนี่ใจ่ายบาสิไดยเฮดงานบอลเนาะค่ะเนาะวันนี้วันอังค้าอะไรเนี่ยเรเห็นมีคอาความขำมาเลย ไข่พี่น้องถ่ายใจดีหัน่นตอนยายๆได้แต่ไข่นะแซ่บ พริกซื่อมาจากสปาเนี่ยเพชรดีขนาดเลยพริกของอย่างโดโอ้ยแซ่บอือเพชรลูกโดดแล้วประเทศ แต่ทุบด้ัวส S <S 2> <S 2> อือิ่มพี่น้องแดดหายแลรอพี่น้องคะ่ะตอนนี้ก็หา้หาโมงห้าโมงยี่สิบค่ะแต่เวลาเวลาตรงนี้มันยังไม่ท่านเปลี่ยนเวลาตรงอตงูตต้อบมันยังเป็นสี่โมงอยู่เลยเพราะว่าเวลาน้องเวมันเปลี่ยนแล้วเนาะคะ่ะเปลี่ยนเดินก่อนเวลาชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะคะ่ะ โอ้โห oh, อิ่มพี่น้องจานหนังสือใบบน,นนอกนี่นอนหนังตาย้อนนิดเดียวค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะพาไอเพียงน้องไม่กินข่าวแรงเนาะคะเนออันคอมเมนต์คอมเมนต์มเ,มนเขามากเนี่ยก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อคันว่านีนั่งตอบซาตอบซาไปก็ต้องขอถทดขอให้นะคะบางที่นั่งบาววานนะพี่น้องบวงามแต่ก็บาหวานนะมีแน่วให้เหตุหลายอย่างพี่น้องนะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะและ้วพอกันคลิปไหมค่ะบ๊ายบาย